หลังคากันร้อนปิงปองนะคะ ติดถนนมิตรภาพค่ะ ตรงข้ามกับสถาบันนิด้านะคะ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เลยเขื่อนลำตะคองมาประมาณ สิบ กิโลเมตรนะคะ แล้วมองป้ายซ้ายมือนะคะ ตรงข้ามจะมีภูเขานะคะ ตอนนี้ก็อีกประมาณ สอง เดือนนะคะ จะเปิดทำการอย่างถาวรนะคะ แต่ก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ผนังกันร้อนปิงปองนะคะ มีสีให้เลือกหลายสีหลายลายนะคะ ลายท้องฟ้า ลายไม้นะคะ ลายไม้สัก สีดำด้าน สีเทาด้าน สีดำเงาก็มีทุกสีเลยนะคะ สีเขียวบางจากค่ะ ส่วนหลังคานะคะก็เป็น EPS โฟม ค่ะ เป็นฝ้าในตัวระยะแปรห่างได้ สี่ เมตรนะคะ วันนี้ก็มีลูกค้านะคะ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ เป็นเจ้าของโรงงานเฟอร์นิเจอร์นะคะ รายใหญ่นะคะ ท่านก็ให้ความสนใจแล้วก็ชื่นชอบในผลิตภัณฑ์ของหลังคากันร้อนปิงปองนะคะ กำลังจะทำบ้านสวนและคาเฟ่นะคะ ก็เลยมาเอาแบบมาให้ดูแล้วก็พาวิศวกรและช่างนะคะ ทีมงานมาดูงานนะคะ เพื่อที่จะกลับไปวางแผนออกแบบนะคะ
ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ยเห็นไหม
เออแปลกเว้ย
เออไม่ต้องแปลกเลยเนี่ยอยู่ในสวน
อ๋อเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางไว้เลยข้างใน
ใช่ เนี่ยอันนี้ตกแต่งเสร็จแล้วตอนแรกอะอยู่ตู้เดียวก่อนเวลาไปไปดูงานก็จะติดแอร์มีห้องน้ำหมดแล้ว มันแคบ
สถานที่ก็กว้างขวางนะคะที่จอดรถนะคะสะดวกสบายนะคะ
นี่มุงเสร็จผมไปทำคลิปลงยูทูบได้ไหมเนี่ย ได้ใช่ไหม
ที่คาโฆษณา
ท่านสามารถแวะผ่านมาได้เลยนะคะ
ไม่ได้ นี่เน่เน่เห็นไหมเราเชื่อมระหว่างตู้สองใบ นี่ข้างบนแล้วอีกข้างล่างเดี๋ยวเราก็มาเชื่อม
นี่คือหลังคานะคะ
ครับ ครับครับครับได้ได้ได้อ่ะ
อันเนี้ยข้างบนอ่ะเป็นห้องแล้วก็ห้องน้ำ
ครับ ครับ
แปรห่าง สี่ เมตรนะคะ หลังคากันร้อนปิงปองของเรานะคะ ไม่มีสาขานะคะ ผลิตที่เดียวอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนะคะ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อมาได้เลยนะคะ จะสั่งทางไลน์หรือโทรศัพท์เข้ามาถาม หรือจะมาที่โรงงานมาเยี่ยมชมก็ได้นะคะ บันไดขึ้นชั้นสองนะคะ ผนังนะคะใช้กันร้อนปิงปองหมดเลยนะคะไม่ว่าจะแขวนตู้นะคะเคาน์เตอร์นะคะ ได้ทุกอย่างนะคะแข็งแรงทนทานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ประหยัดเร็วนะคะสะดวกนะคะติดตั้งนะคะพัดลมดูดอากาศนะคะ เครื่องทำน้ำร้อนนะคะฝักบัวนะคะราวแขวนฝ้านะคะ ติดตั้งชักโครกนะคะ สุขภัณฑ์นะคะได้ทุกอย่างค่ะ สวยงามนะคะลายหินนะคะลายหินซ้อน ลายท้องฟ้าค่ะ นะคะ ติดประตูติดไฟแขวนนะคะ ระยะแปรห่างได้สี่เมตรนะคะ ก็เป็นออฟฟิศนะคะสำหรับ บริการลูกค้านะคะที่จะมา เยี่ยมชมและสั่งซื้อนะคะ สังเกตไหมคะว่าฝ้าเพดานนะคะระยะแปรห่างได้สี่เมตรนะคะ เคาน์เตอร์นะคะ สามารถมาทำโต๊ะทำงานได้นะคะ อันนี้ก็ ลูกค้านะคะ
ข้างในเป็นเรียบใช่ไหมพอไปเรียบเสร็จปุ๊บ
มาสั่งซื้อสินค้านะคะ
เอากระเบื้องเอากระเบื้องแผ่นใส่กาวตะปูสี่หกแปะปึ๊บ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 
ยังไงฝากติดตามผลงานหลังคากันร้อนปิงปองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ